ไปหาเช่าชุด ยังไง
รุ่นนี้ไม่ต้องใส่ ช่วยกันเดี๋ยวเดียวก็เสร็จอยู่เมืองนรกมันดีอย่างนี้แหละ
นั่น
ยังไม่ได้แต่งตัวเลย
สวัสดีครับผม ช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดราชสัทธาทรงธรรมนะครับ หรือว่าวัดสายห้วย ซึ่งอยู่ในตำบลวังสำโรงนะครับ อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร วันนี้ผมมา ก็ได้พบกับการเตรียมงานของชาวบ้านที่นี่นะครับ โดยการ จะทำพิธี บุญกองข้าวนะครับ หรือว่าบุญลานข้าวก็แล้วแต่ในพื้นที่ไหนจะเรียกนะครับ แต่สำหรับที่นี่ เห็นบอกว่าเป็น พิธีเรียกขวัญพระแม่โพสพกับยุ้งฉางหรือกับข้าวลานประมาณนี้นะครับ
มีสั้นก็มีแต่ยาว ไม่ยังไม่ได้มัดค่ะนักเรียนให้
ใช่
ยาวไว้
ค่ะ
เอาหกรวงนะ
เฮ้ยกี่ล้วงกี่ล้วงก็ได้เอากำโตๆไปเลยลุงน้องจะได้ไวเต็มไว เนาะถ้าเล็ก เนี่ยประมาณเดี๋ยวนะเนี่ยประมาณที่กรอบใหญ่ๆกับพี่กรอบหน่อยก็ได้เนี่ย
เนี่ยนะ
จ้าจ้านั่นแหละ มาเลี้ยงลูกอ่อนนะสิโอ้โหลำบาก
โอ้ยยังไม่ทำไมนะลูกอ่ะ ผู้ใหญ่แมวเป็นอะไรอ่ะ
แมวไม่ออก
เป็นแมวดิสารวัตร
แมวเป็นสัตว์
เอาจ้ำๆเดี๋ยวไม่อยู่ไม่ไหว
ไหวดิ
เอาผูกไว้
พนักงานออกแบบ
ทันนะ
เขียนชื่อเดี๋ยวทำป้ายไวนิล
สถาปนิก
สถาปนิกโดย
นี่สร้างโครงสร้างตั้ง3 วันนะเนี่ย
มันรู้ซะมั่ง
รู้สมั่ง
รู้ว่าไผเป็นไผ
ไผเป็นไผเนี่ย
เราภาพอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
แล้วเมื่อกี้ใครเอิ้นอะไรลุงอีกว่าไปไม่ถูกเลยว่า
เดี๋ยวเลี้ยงสั่งกำมังล้างชาม
ก่อนนั้นให้ไปเอาอะไรอ๋อนาริมบอกให้ไปเอากำมังมาแช่ชาม
แช่ชาม
พอหันมาทางนี้ป๋าบอกให้ตอกตะปูลืมไปเลย
ลืมไปเลย
เขาบอกว่าให้ไปเอาที่ใต้เบาะมา
ส่วน
ไม่มีวันนี้หมด
ปุ้ยยังไม่รีบกลับใช่ไหม
วันนี้หมดก๊อกทีเดียว
วันนี้ผมมาก็ได้มีโอกาส ร่วมด้วยช่วยกันกับชาวบ้านครับ ในการแต่งยุ้งฉางจำลองนะครับ ซึ่งเอาไว้ประดิษฐานพระแม่โพสพ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในวันงานนะครับ
10 อัน10 อันเนี่ย มันก็ตกออกแล้วนะ
จะให้แต่งตัวเป็นแม่โพสพนะคุณนายน่ะ ฮะเสร็จไปงานเนี่ยจะได้ไปหาเช่าชุด ยังไง
รุ่นนี้ไม่ต้องใส่
ยังไงวะ
บอกไม่ต้องใส่ ไม่ต้อง
ดีๆนะเฮ้ย ฝนจะได้ตกต้นปีจะได้หวานก็ต้องหวาน อยากนกอยากก็จะโอ้โห
โอ้โหข้าวราคาแพงไง
โอ้โหข้าวราคาแพง
แล้วทำบุญเอาอาจารย์มานั่งบนนี้
อาจารย์
โอ้แปดแล้วทีมันก็ร่วงหมดเลยเนี่ยมุดข้าวมาเด็ด
ไม่เป็นไรเอาที่เลย
เฮ้ยมึงจะมาเดินตามทำไมวะเนี่ย
นี่ถ่ายตอนที่พาอยู่ข้างหลัง
ตอนนี้กำลังมุงหลังคานะครับ
งั้นเอาถังนี้ไปใส่น้ำมาก็ได้
ไหน
นี่จะแก้ต่อไปด้วย
ได้ถังเปล่ามา
เจ้าก็ไปหาก็หา
โอ้มานั่นแหละถังในรถ
มีอยู่ตัวนึง
ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันเดี๋ยวเดียวก็เสร็จอยู่เมืองนรกมันดีอย่างนี้แหละ
นั่น
ทำอะไรอ่ะถ้าอยู่สวรรค์ลากดาวเยี่ย
นั่นนั่น
นั่นต้องอย่างนั้น
อยู่สวรรค์คนน้อย
ลากดาวเย็นก็ต้องเก็บดาว
เหนื่อย
ไม่ไหว ไม่ใหญ่เย็นก็ลากดาว
แต่เดี๋ยวเราค่อยเอาไก่ตัดพร้อมกันทีเดียวเนี่ยอันนี้ก็สอง
ก็ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็ร่วมไม้ร่วมมือกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ออกช่องไหนเนี่ย
ช่างขาเลาะครับ ยังไม่ดังหรอกช่องเนี้ยทำ
ตรงๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดัง
คนไลค์เป็นพันฮะ คนเกลียดเป็นหมื่น
โอ้ยเป็นหมื่นที่ไหนพูดไปเป็นล้าน
เป็นล้าน
โอ้ ใครเลี้ยงไก่มาเอาไก่มาปล่อย
อะไรเรื่องอะไรเจ้านั้นเนี่ย อ๋อ สั้น
ตรงฉัดนี่ใส่ข้าวทุกชั้นไหมครับ ตรงฉัดก็จะใช้เป็นข้าวนะครับทั้งหมด
ก็ไม่รู้ว่ามีสองกรณีที่น่าสงสัยก็น่าสงสาร
ลงไปเดี๋ยวให้จัดการเลย
ได้ไอ้หนูมาเอาไปแจกเดี๋ยวแจกลูก หมดไหมนั่นน่ะ ครบนะ ขาดกี่คนลูก พ่อลูกอ่อน
ไปเอาข้าวได้ไหมอ่ะโอ้โห
เอาจาก
เอาไปเล็กสีฟ้าไปเอาข้าวไปไหนข้าว
นี่ ไม่ได้เรื่องแล้ว
เฮ้ยเสียงดังใหญ่เลยว่ะ
ไม่ใช่
เสียงดังใหญ่เลยว่ะ ใครจะจองก็เปลือกก็จอง
ตัวเขาป่ะ
ตัด
อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยว
เอาออกลองผ่าน
ลอง
ลองผ่า ด้านยาว ลองผ่า
แล้วก็ทำให้ตลอด เที่ยวไปสวนเนี่ย ข้างเดียว
ไม่เอกกำไม่ใหญ่อ่ะ
ทำเล็กว่ะ
พอดูได้ สองอันอีกสอง
เดี๋ยวนะคะได้ยังถูกจ๋าขอสองอัน โอ้ยเหยียบขอโทษ
มัดมาเลยประมาณ 3-4 อันน่ะ
สวยไหม
สวยครับสวย
สวยครับ
อะไรหรอก
นะปีหน้า
ได้กินละ20,000 30,000
เราก็มีฝีมืออยู่แล้วอะเราจะไปเช่า
ใครก็ทำได้อย่างเรา
ทำได้อย่างเรา
เอาง่ายๆใครจะทำได้เรา
พอแล้วมั้งกลับบ้านได้แล้วมั้ง
เฮ้ยพี่ใหญ่หนีแล้วเว้ย มาช่วยกันดูโอเคยัง โอเคได้กลับบ้าน ไก่ให้นลิง
ที่อันนี้มันด่ามกันจังเลยนะเนี่ย ชุดเนี้ย รวงข้าวมันไม่เสมอกันเลย
เอานะ
มันยาวกว่ามันสั้นเนี่ยเนาะ
ไม่เป็นไรอย่าดูใกล้ดูไกลๆ
เออดูไกลๆก็สวย balance โอเค
ตรงไหนไม่สวยก็บอกว่าสวยแล้วก็จบแล้ว
ยากอะไรใช่ใช่เอาค่ะเอาค่ะ
เดี๋ยวลุงกลับไม่ได้ได้พูดคำเนี้ย
เดี๋ยวปีหน้าเป๊ะปีนี้ก็โอเคหน่อยเนาะเดี๋ยวปีหน้าเราเป๊ะเลยเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วเนี่ย
อย่าลุงพูดคำเนี้ยน้องไอเดียที่โรงเรียนอ่ะ ไปขายข้าวเยอะบัตรมันกักลุงคันเดียวบอกนิ้วมือไม่เท่ากันโอ้โห พวก10 กว่าคันเนาะกักลุง
มือไม่เท่ากัน
ว่าเข้าทางขายมันกักลุงเลยเทไม่ให้เทข้าวอีกลุง
แล้วก็เอาข้าวโรยทางใต้นะ
เฮ้ยมัดฟางเลย มัดฟางตัวถืออ่ะ
อ้าวหลบหมดยังเสร็จแล้ว
พอตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็มาไอ้นี่เราเลยพี่ เราก็มาเสริมของเราได้ไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ
ใช่
ใช่ไหมพี่
อุ้ย กระจาย
แอะมาตรงนี้ดีกว่า
กล้อง
มันร้อน
6 คืนนะแค่เนี้ย ปกติ6 คืนแค่2 คืนก็เหรอ เอาไปยา
อ้าวหมดเวลากินเนาะพี่เงียบเนาะ
ปานุวิทย์ปานุวิทย์
มาลูกเวรหมดเวลากินแล้ว
ดูดิใครว่าสวยไม่สวย ห้อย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 
ผักหลายเปล่า
ผักสิผักอะไร
ภายในวันที่ 20เนี่ย รับรองทั่วประเทศ
ครับสวยงามครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว
สวยไหมสวยไหมแม่ประสบ
สวยมากครับ
พี่ตอนเนี้ยคือเขามีสิทธิ์ของพี่ไลได้อย่างเดียว
ไม่ได้
เลี้ยงนายก
มันไม่มี
พี่ไลไม่ได้ นั่นแหละพี่ไลต้องมาเลี้ยง
เก็บไว้บนนี้ได้
ยังไม่ได้แต่งตัวเลย
ไม่เป็นไรวันนี้เซิร์ฟๆก่อนเดี๋ยว วันจริงค่อยเอาให้แจ่มกว่านี้
แล้วอย่าไปลงนะอย่าเพิ่งลง
ไหนอะ นู่นมาสองตัวพอฝั่ง
จะไปแล้วค่ะ
คนเฒ่าคนแก่ ท่านก็จะมีอุปกรณ์ที่จะ นำไปสู่ท้องไร่ท้องนานะครับ ก็เป็นกระบุงนะครับ มีขันฉาย มีผ้าสบายสีขาว ภายในกระบุง ก็จะมี รูปปั้นนะครับ อันนี้เป็น